ผัดกะเพราอร่อยอร่อยค่ะ เราจะใช้กระเทียมและพริกมาตำให้ละเอียดนะคะ อย่าลืมใส่เกลือนะ จะได้มีรสชาติอร่อยค่ะ
ไม่ใช่ตัวตัวเดียวเดี๋ยวทีนี้มาเอาเนี่ย
เอามาเอาเป็น
อ่ะได้ ได้ได้ไม่เป็นไรอยากอยาก
นำกระทะมาตั้งไฟให้ร้อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่กระเทียม
อืม
กับพริกที่เราตำเสร็จเมื่อกี้ลงไปค่ะ
โอ้โอ้
ค่อยๆผัดนะคะ ให้น้ำมันมีสีเหลือง หลังจากนั้นเราก็ค่อยใส่ไก่สับลงไปค่ะ ผัดจนกว่าไก่จะสุกนะคะทุกคน
โอ้
อ้อ อย่าลืมเปิดไฟให้แรงขึ้นนะคะ พอดีว่าไว้ลืมอะค่ะทุกคน พอไก่สุกแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ และเพื่อให้กะเพราของเรานะคะ มีสีสันที่สวยงามมากขึ้น ขอนำเสนอ ซีอิ๊วดำ
พอยังพอ
ใส่ไปประมาณ สอง ช้อนนะคะ เพื่อให้ไก่ของเราเนี่ยมีสีสันแล้วก็มีรสชาติหวานขึ้นด้วยนะ ในส่วนของการปรุงรสนะคะ เพื่อนๆสามารถเติมน้ำตาล เกลือ หรือว่าพริกสดเพิ่มได้อีกถ้าชอบเผ็ดนะคะ ชาดา ใบกะเพราค่ะ นางเอกของเรื่องก็ต้องมา ใส่ผัดกะเพราหลังจากที่ปรุงทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ แล้วจากนั้นก็ผัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ใบกะเพราแตกตัวแล้วก็มีกลิ่นหอม
ผัดจนแห้งเลยใช่ไหม
ที่เผ็ดร้อนมากขึ้นนะคะทุกคน
ฮะ
ต้องตึงตึงดีปี ตึงดีปีตึงกระเทียม น้ำมันอย่าตึงหมากเลยถ้าน้ำมันตึงหมากไม่ร้อย จำไม่เลย ตึงน้ำมันหมากไม่ร้อยกินไม่ร้อย
อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มทีใช่ไหม
เพิ่มเลย
ใส่อะไร
ใส่เกลือใส่น้ำตาลประมาณนี้
อ๋อ
ไม่ได้มากที่น้ำตาลก็ต้องกินไม่ร้อยไม่ได้น้ำมันมาก
อันนี้ก็เป็นบทสนทนาของหมวยกับแม่นะคะทุกคน ฟังใต้รู้เรื่องกันไหมนะ
เป็นไงอร่อยไหม
อืม ได้อืมได้เป็ดๆนะจิ้มเลยนะพี่เนี่ย
เสร็จแล้ว ลองทำกันดูนะคะ
เนี่ยเป็นอย่างร้อยจำ